เคยสงสัยกันไหมคะว่า เด็กบางคนที่ในห้องเรียนอาจจะดูเหมือนเอ่อดื้อไม่ค่อยตั้งใจเรียน หรือบางทีก็ดูขี้เกียจไปเลย แต่ว่าจริงๆ แล้วข้างในตัวเขาอาจจะมีความเป็นอัจฉริยะซ่อนอยู่ก็ได้ แต่เขากำลังต่อสู้กับความท้าทายบางอย่างที่เราอาจจะมองไม่เห็น วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เรื่องของภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า LD
ใช่เลยครับ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากบทความ สอง ชิ้น ที่เจาะลึกสถานการณ์ของเด็ก LD ในประเทศไทยโดยเฉพาะเลยครับ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะครับว่า ภาวะนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงเป็นเรื่องที่น่ากังวล แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ เราจะช่วยปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเด็กเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มีตัวเลขหนึ่งที่อ่านเจอแล้วสะดุดมากเลย คือบทความบอกว่าทั่วโลกเนี่ยนะคะ มีเด็กชั้นประถมประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่มีภาวะ LD
ห้าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยค่ะ คิดง่ายๆ คือเด็ก ยี่สิบ คนจะมี หนึ่ง คนเลยนะ
โห ก็คือในหนึ่งห้องเรียนต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคน
ใช่ค่ะ แต่ที่น่ากังวลกว่าในบ้านเราก็คือ มีเด็กกลุ่มนี้แค่ส่วนน้อยมากๆ ที่ได้เข้าระบบการช่วยเหลือทางการแพทย์จริง
อุปสรรคใหญ่ที่สุดที่บทความชี้เลยก็คือความเข้าใจผิดครับ
ๆ ความเข้าใจผิด
ใช่ครับ คือทั้งผู้ปกครองทั้งคุณครูบางส่วน ยังติดภาพเดิมๆว่าเด็กที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้คำนวณช้า คือคือเด็กดื้อ
อ๋อ ไม่พยายาม
ไม่พยายามไม่ตั้งใจเรียน ซึ่งทัศนคติแบบนี้มันมันอันตรายมากเลยนะ เพราะมันทำให้เด็กไม่ได้รับความช่วยเหลือที่ถูกจุดเลยครับ ทั้งที่จริง ๆ แล้วสติปัญญาของพวกเขาปกติมากนะครับ หลายคนนี่ฉลาดล้ำลึกมากด้วยซ้ำไป
พอพูดถึงสถานการณ์ในไทยตัวเลขมันเป็นยังไงบ้างคะ บทความได้ลงรายละเอียดไว้ไหม
มีครับ เขาแบ่งไว้ค่อนข้างชัดเลยว่าใน ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ที่อาการค่อนข้างรุนแรง คือเห็นได้ชัดเลย
ค่ะ
แต่อีก สามเปอร์เซ็นต์คือกลุ่มที่อาการไม่มาก ซึ่งกลุ่มนี้แหละครับที่น่าเป็นห่วง
ทำไมล่ะคะ
เพราะมักจะถูกมองข้ามไปไงครับ
เออ
กลายเป็นว่าเด็กก็ดิ้นรนของเขาไป พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกทำไม่ได้สักที
แล้วทำไมถึงเข้าไม่ถึงการช่วยเหลือล่ะคะ เป็นเพราะว่าการเข้าถึงโรงพยาบาลมันยากหรือว่ามีปัจจัยอื่นอีก
ในบทความมีคำให้สัมภาษณ์ของรศนพมนัสสูงประสิทธิ์ ซึ่งท่านเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะครับ ท่านให้ความเห็นไว้น่าคิดมาก ท่านบอกว่ามันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่
อืม
บางทีผู้ปกครองก็ต้องทำงานไม่มีเวลาจริง ๆ หรือบางครั้งก็เป็นเรื่องของทัศนคติที่มองว่าอาการของลูกไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก
อารมณ์แบบว่า เดี๋ยวโตไปก็คงดีขึ้นเอง
ใช่เลยครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง ซึ่งความคิดแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เราพลาดช่วงเวลาทอง ช่วงเวลาสำคัญในการเข้าไปช่วยพัฒนาศักยภาพของเด็กไปอย่างน่าเสียดายมาก
โอ้ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเสียดายแทนเลยนะคะ เพราะจุดที่บทความย้ำบ่อยมากคือเด็ก LD จำนวนมากเนี่ยมีความเป็นอัจฉริยะในตัวเองซ่อนอยู่ คือถ้าได้รับการส่งเสริมที่ถูกทาง เขาสามารถโตไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมากๆได้เลย
ถูกต้องเลยครับ เพราะภาวะ LD ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเด็กคนนั้นฉลาดหรือไม่ฉลาด แต่มันเกิดจากการทำงานของสมองบางตำแหน่งที่เอ่อที่มันเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และภาษามันบกพร่องไป
อ๋อ เป็นเรื่องของสมอง
ใช่ครับ ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่บทความพูดถึงก็คือเรื่องกรรมพันธุ์ด้วยนะ
เกี่ยวด้วยเหรอคะ
เกี่ยวครับ คือถ้าในครอบครัวมีคนเคยมีประวัติอ่านเขียนลำบาก ลูกหลานก็มีความเสี่ยงสูงขึ้น และที่มันซับซ้อนไปกว่านั้นอีกคือ ข้อมูลบอกว่าเด็ก LD ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะมีภาวะอื่นร่วมด้วย
ภาวะอื่น เช่นอะไรคะ
ที่พบบ่อยที่สุดเลยคือโรคสมาธิสั้น หรือ เอ ดี เอช ดี ครับ หรือบางคนพอเจอแรงกดดันมากๆเข้าก็อาจจะนำไปสู่โรคซึมเศร้าได้เลย
งั้นถ้ามันไม่ใช่ความขี้เกียจแล้วอาการจริง ๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ หรือคุณครูควรจะสังเกตเห็นมันเป็นยังไงบ้างคะ ในบทความเขาแบ่งอาการให้เห็นภาพชัดๆไหม
แบ่งไว้ชัดเจนเป็น สาม ด้านหลักๆเลยครับ ด้านแรกที่พบบ่อยที่สุดคือ ความบกพร่องด้านการอ่าน
การอ่าน
ครับ เด็กกลุ่มนี้จะมีปัญหาในการจำหน้าตาของพยัญชนะ สระทำให้การสะกดคำเป็นเรื่องที่ยากมาก เวลาอ่านหนังสือก็จะอ่านช้า อ่านตะกุกตะกัก
อืม
หรือที่เจอบ่อยๆ เลยคือ อ่านข้ามบรรทัด อ่านตกหล่น หรือบางทีก็เติมคำเข้ามาเอง สุดท้ายคือ อ่านจบนะ แต่จับใจความไม่ได้เลยว่าเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไร
นึกภาพตามแล้วคงหงุดหงิดน่าดูเลยนะคะ คืออยากจะอ่านให้ได้ แต่สมองมันไม่ประมวลผลตามที่ตาเห็น แล้วปัญหาด้านการอ่านนี่ มันมักจะมาคู่กับด้านการเขียนด้วยใช่ไหมคะ เหมือนมันเป็นทักษะที่ไปด้วยกัน
ใช่เลยครับ แทบจะมาเป็นแพ็คคู่เลย นั่นคือด้านที่ สอง ความบกพร่องด้านการเขียนสะกดคำ
ค่ะ
เด็กจะวางตำแหน่งสระ วรรณยุกต์ ผิดผิดถูกถูกเรียงลำดับตัวอักษรกลับไปกลับมา อย่างคำว่าหมาอาจจะเขียนเป็นม้าหาอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ทำให้การสื่อสารผ่านการเขียนของเขามันผิดเพี้ยนไปหมด เทียบกับเด็กวัยเดียวกันแล้ว จะเห็นความแตกต่างชัดเจนมาก
แล้วด้านที่สามล่ะคะ
ด้านที่ สาม คือ ความบกพร่องด้านคณิตศาสตร์ครับ
คณิตศาสตร์
ครับ อันนี้ก็น่าสนใจมาก เด็กจะขาดความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเลขเลย เช่น ไม่เข้าใจว่าเลข ห้า มีค่ามากกว่าเลข สอง การนับเลขอาจจะพอได้ แต่พอเป็นเรื่องบวกลบคูณหารนี่จะจะสับสนไปหมดเลย
อืม
จำสูตรคูณไม่ได้ หรือใช้เครื่องหมายบวกลบคูณหารสลับกันมั่วไปหมด
โอ้ฟังแล้วอึ้งเหมือนกันนะ คือมันเป็นไปได้ที่เด็กคนหนึ่งอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์สุดๆ วาดรูปเก่ง เล่าเรื่องเก่ง แต่กลับมาตกม้าตายกับการบวกลบเลขง่ายๆ เพียงเพราะสมองเขาไม่ประมวลผลสัญลักษณ์พวกนั้น
ใช่ครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย
เป็นความไม่เชื่อมต่อกันที่น่าสนใจมาก
ใช่ครับ ความสามารถด้านอื่นอาจจะสูงมาก แต่ทักษะเฉพาะทางบางอย่างมันบกพร่องไป ซึ่งมันทำให้ภาพลักษณ์ของเด็กคนนั้นดูแย่ในระบบการศึกษาที่เอ่อที่เน้นวัดผลจากการอ่านเขียนคำนวณเป็นหลัก
โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพปัญหาชัดขนาดนี้แล้ว คำถามที่สำคัญที่สุดเลยคือ แล้วเราจะช่วยเด็กๆเหล่านี้ได้ยังไงบ้างคะ บทความมีแนวทางบอกไว้ไหม
ประเด็นที่บทความเน้นมากที่สุดเลยนะ คือต้องเจอให้เร็วที่สุดครับ
ต้องเจอให้เร็ว
ใช่ครับ แม้ว่าโดยทั่วไปอาการจะชัดเจน และวินิจฉัยได้แม่นยำตอนอยู่ชั้นป .สอง แต่ถ้าผู้ปกครองหรือครูอนุบาลเริ่มเห็นแววความผิดปกติบางอย่าง
ก็ควรจะรีบไปหาผู้เชี่ยวชาญเลย
ใช่ครับ ควรจะรีบปรึกษาเลย ไม่ต้องรอให้ปัญหามันสะสมจนเด็กเสียความมั่นใจไปแล้ว
เหมือนกับคำพูดในบทความที่บอกว่า ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดีใช่ไหมคะ
คำนั้นเลยครับ และหัวใจที่สำคัญกว่านั้นที่แพทย์ย้ำในบทความคือ พ่อแม่ต้องเปิดใจก่อนเลย
เปิดใจยอมรับ
ต้องยอมรับครับว่าลูกเราอาจจะต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เขาไม่ได้เกเร เขาไม่ได้โง่ แต่เขามีความต้องการที่แตกต่าง และการช่วยเหลือมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนเดียว แต่ต้องเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ
ทีม
ครับ ซึ่งประกอบด้วย สาม ส่วนหลักคือ ครอบครัว โรงเรียน และผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์
ในส่วนของการแพทย์เองก็มีข่าวดีนะคะ เห็นในบทความบอกว่า มีการเปิดศูนย์ LD Center แบบครบวงจร ที่โรงพยาบาล บี เอ็ม เอช ที่กรุงเทพนี่เอง เพื่อดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
โอ้โห ดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะ มีทีมสหวิชาชีพมาช่วยกันตรวจวินิจฉัย แล้วก็วางแผนฟื้นฟูทักษะให้เด็กโดยตรง ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ดีมาก
ดีมากๆครับ และในบทความก็ให้แนวทางสำหรับแต่ละทีมไว้ชัดเจนเลยอะเริ่มจากทีมที่สำคัญที่สุดคือครอบครัว
ๆ ค่ะ
สิ่งที่ต้องทำคือเปลี่ยนจากการดุด่าว่ากล่าวหรือลงโทษ มาเป็นการทำความเข้าใจ ให้กำลังใจ และที่สำคัญมากคือ หาเรื่องชมครับ
หาเรื่องชม
ใช่ครับ ชมในความพยายาม ชมในความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ เพื่อค่อยๆ สร้างความภาคภูมิใจให้เขารู้สึกว่า ฉันก็ทำได้นะ
แล้วในส่วนของโรงเรียนล่ะคะ ตรงไหนที่ฉันว่าท้าทายมากเลยนะ
ท้าทายจริงครับ บทความแนะนำว่า โรงเรียนควรจัดทำแผนการเรียนรายบุคคล หรือที่เรียกว่า ไอ อี พี
ไอ อี พี
ครับ Individualized Education Plan ที่ออกแบบมาเพื่อเด็กคนนั้นโดยเฉพาะ อาจจะเป็นการสอนเสริมกลุ่มย่อยในทักษะที่เขาอ่อน หรือใช้วิธีง่ายๆ แต่ได้ผลมาก อย่างการช่วยอ่านบทเรียนหรือข้อสอบให้ฟัง
อ๋อ หรือให้เวลาทำข้อสอบเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย
แบบนั้นก็ได้ผลดีมากครับ
ฟังดูเป็นแนวทางที่ดีมากเลยนะคะ แต่ก็อดคิดถึงความเป็นจริงไม่ได้เหมือนกัน ในบทความได้พูดถึงความท้าทายในทางปฏิบัติบ้างไหมคะ อย่างครูในโรงเรียนรัฐบาลห้องหนึ่งมีนักเรียน สี่สิบถึงห้าสิบ คน การจะทำแผน ไอ อี พี ให้เด็กทุกคนที่มีปัญหา LD มันมันจะทำได้จริงเหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ในบทความไม่ได้ลงลึกถึงอุปสรรคตรงนี้โดยตรง แต่ก็พอจะตีความได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และนั่นคือเหตุผลที่ความร่วมมือมันสำคัญมาก
อืม
บางทีทางออกอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบถึงขั้นมี ไอ อี พี ที่ซับซ้อนสำหรับทุกคน แต่การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ก็ช่วยได้มหาศาลแล้วนะครับ
อย่างเช่น
เช่น การที่คุณครูเข้าใจและไม่ลงโทษเด็กที่เขียนช้า การจัดให้เพื่อนที่เรียนเก่งช่วยติว หรือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น โปรแกรมช่วยอ่าน หรือแอปพลิเคชันฝึกทักษะต่าง
แล้วก็มีอีกจุดที่ชอบมากเป็นพิเศษเลยค่ะ บทความบอกว่านอกจากการซ่อมจุดที่บกพร่องแล้ว เราต้องสร้างจุดเด่นให้เขาด้วย
ๆ โอ้โห อันนี้สำคัญมาก
คือส่งเสริมทักษะด้านอื่นที่เด็กถนัดสุดๆ ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นดนตรี กีฬา ศิลปะ หรืออะไรก็ได้
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือการสร้าง self esteem หรือความภาคภูมิใจในตนเองให้เด็ก มันคือเกราะป้องกันปัญหาทางใจที่สำคัญที่สุดสำหรับเด็กกลุ่มนี้เลย
ให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
ใช่ ให้เขารู้ว่าถึงแม้ฉันจะอ่านหนังสือไม่เก่ง แต่ฉันวิ่งเร็วที่สุดในสนาม หรือฉันวาดรูปสวยกว่าใคร มันทำให้เขามีที่ยืนแล้วรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ได้จมอยู่กับปมด้อยอย่างเดียว
การพูดคุยเรื่องความรู้สึก การเสียความมั่นใจหรือปมด้อยของเด็กกลุ่มนี้ มันทำให้ฉุกคิดไปถึงเรื่องสุขภาพจิตในภาพรวมเลยนะคะ ซึ่งในบทความก็มีการเชื่อมโยงไปถึงประเด็นนี้ด้วย โดยเฉพาะเรื่องโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และเป็นข้อมูลที่น่าตกใจมาก คือเดิมทีมีการคาดการณ์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดว่า โรคซึมเศร้าจะกลายเป็นปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งของโลกในปี สองพันยี่สิบ
อีกหลายปีเลยนะ
ครับ แต่ข้อมูลล่าสุดในบทความชี้ว่ามันมาถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว
มันกลายเป็นปัญหานั้นแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลย
โห เร็วกว่าที่คาดไว้เยอะมาก แล้วมันเชื่อมโยงกับเรื่อง LD ที่เราคุยกันอยู่ยังไงคะ
มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าขนลุกเลยครับ ลองคิดดูสิครับว่า จากข้อมูลของกรมสุขภาพจิตที่บอกว่า มีคนไทยป่วยเป็นโรคซึมเศร้าในระบบถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคน จะมีสักกี่คนในนั้นที่เติบโตมากับการเป็นเด็ก LD ที่ไม่เคยถูกวินิจฉัย
อืม
จะมีสักกี่คนที่ต้องทนทุกข์อยู่กับคำว่า ไอ้ขี้เกียจหัวทึบมาทั้งชีวิต ทั้งที่จริง ๆ แล้วสมองของเขาแค่มีวิธีการทำงานที่แตกต่างออกไป บทความกำลังชี้ให้เราเห็นว่า นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาการเรียนรู้ครับ แต่มันเป็นปัญหาพื้นฐานด้านสุขภาพจิตที่ถูกเพาะขึ้นมาตั้งแต่ในวัยเด็กเลย
โห เป็นมุมมองที่ทรงพลังมาก ไม่เคยคิดถึงจุดนี้มาก่อนเลย แต่ในข่าวร้ายมันก็มีแง่มุมดีๆ อยู่ใช่ไหมคะ เหมือนบทความจะบอกว่าการที่ตัวเลขผู้ป่วยเข้าระบบเยอะขึ้น มันก็เป็นสัญญาณที่ดีในอีกด้านหนึ่ง
เป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ มันสะท้อนว่าสังคมเราเริ่มตระหนักและยอมรับเรื่องปัญหาสุขภาพจิตมากขึ้น
การไปหาจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอายอีกต่อไป
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็วนกลับมาที่เรื่อง LD ของเราด้วย การที่พ่อแม่ยุคใหม่ ใส่ใจและยอมเปิดใจพาลูกไปปรึกษาปัญหาอย่าง LD เร็วขึ้น มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์นี้เหมือนกันครับ คือการมองว่าสุขภาพจิตก็สำคัญไม่แพ้สุขภาพกาย
พอได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ทำให้เห็นภาพเลยว่า ภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้หรือ LD มันไม่ใช่แค่เรื่องเกรดเฉลี่ย หรือผลการเรียนที่ต่ำกว่าเพื่อน แต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจ การยอมรับ และการให้โอกาสเด็กคนหนึ่ง ได้ค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งก็คือความเป็นอัจฉริยะที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวเขานั่นเอง
สิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำอีกครั้งจากข้อมูลในบทความคือ เด็ก LD เรียนรู้และพัฒนาได้ครับ มีข้อมูลที่ให้ความหวังมาก ๆ ว่า เด็ก LD บางคนที่ได้รับความช่วยเหลืออย่างถูกวิธี และทันท่วงที สามารถมีพัฒนาการที่ดีจนเรียนจบเป็นหมอได้ด้วยซ้ำ
จริงเหรอคะ
จริงครับ มันคือการเข้าไปช่วยให้เขาเชื่อมั่นว่า เขาทำได้ เขาไม่ได้ล้มเหลว การช่วยเหลือที่ถูกต้องก็เหมือนกับการมอบกุญแจ ให้เขาได้ไปปลดล็อกศักยภาพของตัวเอง
เป็นบทสรุปที่ให้ความหวังมากๆเลยค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องมองไปข้างหน้าต่อด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ การที่เราพยายามทำความเข้าใจและสร้างระบบเพื่อช่วยเหลือเด็กที่มีภาวะ LD นั้น เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆครับ แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ สังคมของเราพร้อมแค่ไหน ที่จะโอบรับความแตกต่างหลากหลายทางระบบประสาท หรือที่เรียกว่า neurodiversity ในรูปแบบอื่น ๆ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เพียงเพราะพวกเขามีวิธีเรียนรู้หรือมองโลกที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวทีสนทนาของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่คือสำคัญมาก แต่หลายครั้งก็อาจจะถูกมองข้ามไป นั่นก็คือเรื่องของภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ หรือที่เราเรียกกันสั้น ๆ ว่า LD ในเด็กนะคะ คือข้อมูลจากทั่วโลกเนี่ยบอกเราว่าเด็กประถมประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์มีภาวะนี้ ซึ่งถ้าคิดง่าย ๆ ก็คือในห้องเรียน หนึ่ง ห้อง อาจจะมีเด็ก LD อยู่ถึง หนึ่งถึงสอง คนเลยทีเดียว ในไทยเองก็มีความตื่นตัวเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ แต่ว่าปัญหาที่น่ากังวลก็คือเด็กจำนวนมากยังคงหลุดออกจากระบบการช่วยเหลือไป
ใช่ครับ แล้วคำถามใหญ่ที่เราจะมาถกกันวันนี้ก็คือ แล้วอะไรคืออุปสรรคที่แท้จริงที่ทำให้เด็กกลุ่มนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลือ มันเป็นเพราะเอ่ ระบบการศึกษาและสังคมของเราโดยรวมที่ยังขาดความเข้าใจ หรือว่าเป็นปัญหาที่ด่านแรกสุดเลย คือในระดับครอบครัวที่ทำให้เด็กไม่ได้เข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยตั้งแต่ต้น
ส่วนตัวดิฉันมองว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ภาพรวมค่ะ คือการขาดความเข้าใจในเชิงโครงสร้าง และทางออกก็คือการสร้างระบบสนับสนุนที่มันแข็งแรงและครบวงจรขึ้นมา
ส่วนผมกลับมองต่างมุมไปนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าต่อให้เรามีระบบที่ดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าเราแก้ปัญหาที่ด่านแรกสุดไม่ได้ คืออุปสรรคในบ้านในครอบครัวเนี่ย ระบบทั้งหมดนั้นก็อาจจะไม่มีความหมายเลยก็ได้
อืม ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเริ่มก่อนนะคะ คือปัญหาพื้นฐานที่สุดที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือ ความเข้าใจผิดที่มันฝังรากลึกในสังคมเรา ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองหรือแม้กระทั่งคุณครูบางท่านเอง พอเห็นเด็กอ่านหนังสือไม่ออก เขียนไม่สวย คิดเลขช้าก็มักจะตีตราไปก่อนเลยว่าเป็นเด็กดื้อหรือเด็กขี้เกียจ ซึ่งการตีความแบบนี้มันส่งผลเสียร้ายแรงมากนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้เด็กไม่ได้รับการส่งเสริมทักษะที่ถูกทาง แต่มันสร้างบาดแผลทางใจให้เด็กด้วย ข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ชัดเลยว่าเด็ก LD มีความเสี่ยงที่จะมีปัญหาสุขภาพจิตอื่น ๆ ร่วมด้วยสูงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรคสมาธิสั้น หรือว่าเอ่อภาวะซึมเศร้า นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยค่ะ
โอ้โห ประเด็นเรื่องสุขภาพจิตนี่น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะแก้ปัญหานี้ได้ มันต้องไม่ใช่แค่การไปบอกพ่อแม่ทีละบ้าน แต่มันต้องเป็นการเหมือนกับว่ายกเครื่องความเข้าใจของสังคมทั้งระบบ ควบคู่ไปกับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงมารองรับ อย่างเช่นการที่โรงพยาบาล บี เอ็ม เอช เปิดศูนย์ LD Center ขึ้นมา ที่นั่นมันเหมือนเป็น one stop service เลยค่ะ คือผู้ปกครองพาลูกมาที่เดียวจบ ได้เจอทั้งจิตแพทย์เด็กเพื่อวินิจฉัย นักจิตวิทยาเพื่อประเมินสภาพจิตใจและพัฒนาการ แล้วก็มีครูการศึกษาพิเศษมาช่วยวางแผนการเรียนต่อ ไม่ต้องวิ่งวุ่นไปหลายที่ให้เหนื่อยใจ แล้วในโรงเรียนเองก็ต้องมีกระบวนการที่ชัดเจนในการทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล หรือที่เรียกว่า ไอ อี พี ซึ่งทั้งหมดที่ดิฉันพูดมานี้มันคือเรื่องของระบบที่ต้องถูกสร้างขึ้นมาอย่างจริงจัง
ผมเข้าใจภาพเป้าหมายที่คุณพูดถึงนะฮะ แล้วมันก็เป็นภาพที่ดีมากด้วย แต่ผมอยากจะดึงกลับมาดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตอนนี้สักนิดหนึ่ง คือข้อมูลจากท่านรอสอนพมนัสสูงประสิทธิ์ ซึ่งเป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นเนี่ย ท่านบอกเราอย่างชัดเจนเลยว่า สิ่งที่น่ากังวลสำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยคือ พบว่ามีเด็ก LD เข้าสู่ระบบการช่วยเหลือของโรงพยาบาลจำนวนน้อยมาก แล้วท่านก็ให้เหตุผลต่อว่า ผู้ปกครองบางคนต้องทำงาน ไม่มีเวลา หรือบางคนมองว่าไม่ได้เป็นอะไรมากคำพูดนี้มาสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในระดับครอบครัวเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องโครงสร้างที่ซับซ้อนอะไรเลยครับ
แต่การที่ผู้ปกครองมองว่าไม่เป็นอะไรมาก มันก็เป็นเพราะว่าสังคมและระบบรอบตัวเขาไม่ได้ให้ความรู้หรือทำให้เห็นความสำคัญของมันใช่ไหมล่ะคะ
เพื่อพาไปหาหมอ
แต่มันอาจจะหมายถึงพลังงานทางอารมณ์ด้วยซ้ำ ลองนึกภาพตามนะครับ ผู้ปกครองที่ทำงานหนักมาทั้งวัน กลับบ้านมาก็เหนื่อยแล้ว การจะยอมรับว่าลูกของเราอาจจะต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษเนี่ย มันต้องใช้พลังใจมหาศาลเลยนะ มันเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นแต่สูงมาก ดังนั้นต่อให้เรามีศูนย์ LD ที่ดีที่สุดในโลกตั้งรออยู่ แต่ถ้าผู้ปกครองยังข้ามกำแพงในใจ หรือกำแพงเรื่องเวลาของตัวเองไปได้ เด็กคนนั้นก็ไม่มีวันไปถึงศูนย์นั้นอยู่ดี นี่แหละครับที่ผมเรียกว่าปัญหาคอขวดที่แท้จริง มันคือด่านแรกสุดที่ต้องทลายให้ได้ก่อน
คือการที่ผู้ปกครองจะเกิดความเชื่อมั่น หรือมีแรงใจที่จะพาลูกไปหาหมอได้เนี่ย มันก็ต้องเริ่มจากการที่เขารู้สึกว่ามีที่พึ่งที่ไว้ใจได้รออยู่ใช่ไหมคะ การสร้างระบบที่ดีอย่าง LD Center มันจึงไม่ใช่เป้าหมายปลายทางอย่างเดียว แต่มันเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำในระดับครอบครัวด้วยซ้ำเพราะพ่อแม่เห็นว่า เฮ้ย มันมีทางออกนะ มีผู้เชี่ยวชาญพร้อมช่วยนะ ความกังวลมันก็จะลดลง แล้วแรงจูงใจมันก็จะตามมาเอง มันคือการสร้างระบบนิเวศที่เอื้อให้คนกล้าเดินก้าวแรกอะค่ะ
ผมยอมรับว่าสิ่งที่คุณพูดเรื่องระบบ มันมีส่วนจริงนะ ถ้าโรงเรียนมีครูที่เข้าใจแล้วเดินเข้ามาคุยกับผู้ปกครองอย่างเห็นอกเห็นใจว่า คุณแม่ครับ น้องอาจจะต้องการความช่วยเหลือพิเศษ เรามาช่วยกันหาทางออกกันนะ แบบนี้มันอาจจะทลายกำแพงในใจของผู้ปกครองได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ประเด็นคือ นี่คือจุดที่ระบบกับครอบครัวมันมาเจอกัน ไม่ใช่ว่าระบบต้องมาก่อน หรือครอบครัวต้องมาก่อน แต่ในความเป็นจริงตอนนี้ ครูที่เข้าใจและพร้อมจะเข้ามาคุยแบบนี้ ยังมีน้อยมาก มันยังเป็นข้อยกเว้นไม่ใช่มาตรฐานทั่วไปในระบบของเรา
นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ดิฉันพยายามจะบอก การจะทำให้ครูที่เข้าใจแบบนั้น กลายเป็นมาตรฐานไม่ใช่ข้อยกเว้น มันทำไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ การจัดอบรมครู การสร้างองค์ความรู้ การตั้งเกณฑ์ในโรงเรียน ทั้งหมดเนี้ยคือเรื่องของระบบทั้งนั้น เราจะหวังให้ครูแต่ละคนลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยไม่มีโครงสร้างสนับสนุนได้ยังไงล่ะคะ
โอเค ถ้าอย่างนั้นผมขอถามในเชิงปฏิบัติเลยนะ สมมุติเราสร้าง LD Center ที่ดีที่สุดในกรุงเทพ แล้วครอบครัวที่อยู่แม่ฮ่องสอนล่ะครับ หรือที่อยู่ยะลา ระบบที่คุณว่ามันจะไปถึงพวกเขายังไงในทางปฏิบัติ การเดินทางข้ามจังหวัดสำหรับครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ นี่คือปัญหาเรื่องเวลา และค่าใช้จ่ายที่เป็นรูปธรรมมากๆ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่ก็ยิ่งตอกย้ำว่าทำไมมันถึงเป็นปัญหาเชิงระบบ เพราะคำตอบมันคือการกระจายทรัพยากร อาจจะไม่ใช่การสร้างศูนย์ใหญ่ทุกจังหวัด แต่เป็นการสร้างเครือข่าย อาจจะเป็นการใช้เทคโนโลยีอย่าง telemedicine ให้คำปรึกษาทางไกล หรือการฝึกอบรมครูในพื้นที่ให้เป็นเหมือนด่านหน้า ที่สามารถคัดกรองเบื้องต้นและให้คำแนะนำกับผู้ปกครองได้ ซึ่งการจะทำสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้ มันต้องอาศัยนโยบายและการจัดสรรงบประมาณจากส่วนกลาง มันก็กลับไปที่เรื่องระบบอยู่ดีค่ะ
อืม แนวคิดดีครับ แต่การสร้างเครือข่ายระดับประเทศแบบนั้นมันใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ห้า ปี สิบ ปี แล้วเด็กที่กำลังเรียนอยู่ป สอง วันนี้ล่ะครับ เขารอไม่ได้นะ ผมเลยมองว่า บางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด คือแทนที่จะเริ่มจากยอดพีระมิดที่เป็นนโยบายระดับชาติ เราควรจะทุ่มทรัพยากรไปที่ฐานของพีระมิดก่อนไหม คือการทำให้ทุกโรงเรียนมีนักจิตวิทยาหรือครูแนะแนวที่ได้รับการอบรมเรื่องนี้โดยตรง และมีเวลาพอที่จะทำงานเชิงรุกกับผู้ปกครองได้จริง ๆ เพื่อแก้ปัญหาด่านแรกให้ได้ก่อน อย่างน้อยก็ทำให้เด็กได้เข้าสู่กระบวนการคัดกรองเบื้องต้นก็ยังดี
ดิฉันอยากจะดึงกลับมาที่ประเด็นเรื่องโอกาสที่เรากำลังเสียไปหน่อยนะคะ ข้อมูลที่เราคุยกันอยู่เนี่ยย้ำหลายครั้งมากว่า เด็กหลายคนมีความเป็นอัจฉริยะอยู่ในตัวเอง เรื่องนี้มันน่าเสียดายจริง ๆนะคะ พอเรานึกถึงเด็กคนหนึ่งที่อาจจะเป็นนักเขียนที่เก่งมาก แต่กลับถูกมองว่าขี้เกียจเพราะเขียนหนังสือไม่เป็นระเบียบ หรือเด็กอีกคนที่อาจจะเป็นนักคณิตศาสตร์ระดับโลก แต่กลับถูกตราหน้าว่าโง่ เพราะคิดเลขช้า แค่เพราะไม่มีใครเข้าใจเขา แล้วปล่อยให้ศักยภาพนั้นมันหายไป มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ การลงทุนสร้างระบบที่ครอบคลุมเนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่การช่วยเหลือเด็กเป็นรายคน แต่มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศเลยนะ
ผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เรื่องศักยภาพที่ซ่อนอยู่ แต่คำถามสำคัญคือกุญแจที่จะไขไปสู่ศักยภาพนั้นมันอยู่ที่ไหน ในข้อมูลที่เรามีเขียนไว้ชัดเจนและเรียบง่ายมากว่า อันดับแรกคือพ่อแม่ต้องเปิดใจ ประโยคนี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะฮะ ถ้าพ่อแม่ยังไม่เปิดใจ ไม่ยอมรับว่าลูกอาจจะต้องการความช่วยเหลือ ความเป็นอัจฉริยะที่คุณพูดถึงมันก็จะถูกบดบังด้วยความเข้าใจผิดต่อไปเรื่อยๆ มันเหมือนรถสปอร์ตราคาแพงที่มีสมรรถนะสุดยอด แต่ถ้าไม่มีคนบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์ รถคันนั้นก็จอดนิ่งอยู่กับที่ กุญแจดอกนั้นมันอยู่ในมือของผู้ปกครองครับ การสื่อสารเพื่อเปลี่ยนทัศนคติของผู้ปกครองโดยตรง จึงเป็นเงื่อนไขแรกที่สำคัญกว่านโยบายในระดับมหภาคด้วยซ้ำไป
แล้วการที่พ่อแม่จะเปิดใจได้มันก็ต้องมีปัจจัยแวดล้อมที่เอื้อด้วยสิคะ ถ้าสังคมรอบตัวยังมองว่าการพาลูกไปหาจิตแพทย์เด็กคือเรื่องน่าอาย หรือโรงเรียนยังไม่มีกระบวนการรองรับที่ชัดเจน พ่อแม่จะเอาความกล้ามาจากไหน โรงเรียนนี่แหละคือพื้นที่สำคัญที่สุดที่จะสร้างสภาพแวดล้อมนั้น ถ้าโรงเรียนมีกระบวนการที่ชัดเจนในการทำแผนการเรียนรายบุคคล หรือ ไอ อี พี ที่ดิฉันพูดถึงก่อนหน้านี้ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เอกสารแผ่นเดียวนะคะ แต่มันคือการที่ครู นักจิตวิทยาและผู้ปกครองมานั่งคุยกันจริงจังว่า โอเค น้องคนนี้อ่านช้า เราจะปรับวิธีสอนยังไง จะใช้บัตรคำช่วยไหม หรือจะให้เวลาทำข้อสอบเพิ่มขึ้น สิบห้า นาที มันคือการสร้างแผนที่เฉพาะตัวให้เด็กคนนั้นเลย พอผู้ปกครองเห็นภาพแบบนี้ เขาจะรู้สึกว่าปัญหานี้มันจัดการได้ มันมีทางไปต่อ และมันก็จะนำไปสู่การเปิดใจในที่สุด
ผมมองกลับกันเลยนะ ครูจะเริ่มกระบวนการทำ ไอ อี พี อย่างเป็นทางการได้ยังไง ถ้าไม่มีใบวินิจฉัยที่ชัดเจนจากแพทย์ คือครูไม่ใช่ผู้วินิจฉัยภาวะทางการแพทย์นะครับ เขาทำได้แค่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ส่งต่อ แต่สุดท้ายก็ต้องส่งกลับไปให้ผู้ปกครองเป็นคนตัดสินใจพาไปหาผู้เชี่ยวชาญอยู่ดี ถ้าผู้ปกครองไม่ไปต่อ กระบวนการทั้งหมดในโรงเรียนก็เริ่มไม่ได้ การจะให้เวลาสอบเพิ่มขึ้นในการสอบระดับประเทศ หรือการของงบประมาณสนับสนุนพิเศษ มันต้องมีเอกสารทางการแพทย์มายืนยันทั้งนั้น สุดท้ายเราก็วนกลับมาที่ปัญหาเดิมคือ อุปสรรคในครอบครัว มันเป็นเหมือนตัวล็อกที่ขวางกระบวนการทั้งหมดไว้ตั้งแต่ต้นจนจบ มันคือจุดคอขวดที่แท้จริง
ค่ะ สรุปในมุมของดิฉันนะคะ ดิฉันยังยืนยันว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด คือการขาดความเข้าใจในเชิงโครงสร้างและสังคมโดยรวม การพยายามแก้ปัญหาที่ครอบครัวอย่างเดียว มันไม่ยั่งยืนหรอกค่ะ ถ้าไม่มีระบบการศึกษาและสาธารณสุขที่แข็งแรงมารองรับ การสร้างความตระหนักรู้ พัฒนาครู สร้างศูนย์เชี่ยวชาญที่เข้าถึงได้ สิ่งเหล่านี้คือการลงทุนในระยะยาวที่จะทำให้การแก้ปัญหาในระดับครอบครัวมันง่ายขึ้น และเป็นหนทางที่จะช่วยให้เด็ก LD ได้ปลดปล่อยศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างแท้จริง
ครับ ในขณะที่ระบบที่แข็งแรงเป็นเป้าหมายระยะยาวที่สำคัญ ผมคิดว่าเราต้องเผชิญหน้ากับความจริงในปัจจุบันที่ว่า เด็กจำนวนมากยังไปไม่ถึงจุดนั้นด้วยซ้ำ อุปสรรคด่านแรกในครอบครัว ทั้งในเชิงรูปธรรมอย่างเรื่องเวลาและค่าใช้จ่าย และในเชิงนามธรรมอย่างทัศนคติ และความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ คือคอขวดที่ใหญ่ที่สุดในสถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้ ถ้าเรายังเจาะกำแพงด่านแรกนี้ไม่ได้ ระบบที่ดีเลิศแค่ไหนก็จะเป็นแค่โครงสร้างที่สวยงาม ที่ตั้งรอเด็กที่ไม่มีวันเดินทางไปถึง
ไม่ว่าอุปสรรคที่แท้จริงจะอยู่ที่จุดใดเป็นสำคัญที่สุด การสนทนาในวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะว่า การช่วยเหลือเด็กที่มีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้มันเป็นความท้าทายที่ซับซ้อน และมีหลายมิติเชื่อมโยงกันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง
ถูกต้องเลยครับ มันไม่ใช่คำถามว่าระบบหรือครอบครัว แต่เป็นคำถามว่าเราจะทำให้ทั้งสองส่วนนี้ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อที่สุดได้อย่างไร ซึ่งก็ยังมีอีกหลายแง่มุมให้เราต้องขบคิดและหาทางออกกันต่อไป เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่ทำศักยภาพของเด็กคนไหนหล่นหายไประหว่างทางครับ
นี่คือสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้ในเด็กหรือที่เรารู้จักกันในชื่อโรค LD ครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเด็กบางคนดูฉลาดมากเลยนะ แต่กลับมีปัญหากับการอ่านการเขียน เรื่องนี้ครับไม่ใช่แค่ความขี้เกียจนะ แต่อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะ LD ซึ่งบอกเลยว่าใกล้ตัวเรากว่าที่คิดมากนะครับ เพราะพบได้ในเด็กประถมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกเลยทีเดียว เอาละครับ ประเด็นแรกเลย เราต้องเข้าใจกันใหม่ก่อนว่า LD เนี่ยไม่ใช่เรื่องของนิสัย ไม่ใช่ว่าเด็กดื้อหรือขี้เกียจนะครับ แต่มันคือการทำงานของสมองที่ต่างออกไปหน่อย คือสติปัญญาเขาปกติเลย แต่จะมีปัญหาชัดๆอยู่ สาม ด้านหลักๆ ก็คือ ด้านการอ่านก็จะอ่านช้าอ่านข้ามจับใจความไม่ค่อยได้ ส่วนด้านการเขียนก็จะสะกดผิด เขียนตัวอักษรสลับไปมา แล้วก็คณิตศาสตร์ครับ คือจะไม่เข้าใจค่าตัวเลขง่าย ๆ เลย ต่อมาประเด็นที่สองพอเราหันกลับมาดูที่บ้านเรานะครับ สถานการณ์นี้น่ากังวลเลยล่ะ เพราะว่าผู้ปกครองกับคุณครูส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่าเด็กแค่เกเรเฉยๆ มันเลยทำให้เด็กกลุ่มนี้ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างที่ควรจะเป็น ดังนั้นการที่เราสังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วรีบไปปรึกษาแพทย์เนี่ยสำคัญมากๆเลยครับ แล้วสุดท้ายทางออกคืออะไร ก็คือการช่วยเหลือให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ นี่แหละคือหัวใจสำคัญเลย ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ ทั้งครอบครัวที่ต้องเข้าใจ โรงเรียนที่ต้องช่วยปรับการสอน แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ และที่น่าทึ่งก็คือเด็ก LD หลายคนนะครับเขามีความเป็นอัจฉริยะซ่อนอยู่ในด้านอื่น ถ้าเราช่วยเขาในจุดที่อ่อน แล้วก็ส่งเสริมในจุดที่แข็งนะ เราอาจจะกำลังสร้างศิลปิน หรือนักประดิษฐ์คนต่อไปอยู่ก็ได้ สรุปก็คือ การเข้าใจและให้ความช่วยเหลือเด็ก LD อย่างถูกต้องตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยคือกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และมอบอนาคตที่สดใสให้กับพวกเขา